ท่านประธานาธิบดีมองโกเลียได้เดินทางเยือนลาวอย่างเป็นทางการถึงสนามบินนานาชาติวัดไตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นการเยือนลาวอย่างเป็นทางการเป็นเวลาสองวันที่ผ่านมา ไม่นานหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีคูเรซูสอุกนาวเดินทางถึงลาวก็ได้พบกับท่านบุญเขื่องคำบูรณ์อดีตปลัดกระทรวงเกษตรและป่าไม้และประธานสมาคมมิตรภาพลาวมองโกเลียเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางยกระดับความร่วมมือระหว่างสองประเทศทุกฝ่ายต่างชื่นชมกิจกรรมที่ผ่านมาของสมาคมและสนับสนุนความร่วมมืออย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในระหว่างการเยือนที่ผ่านมาครับท่านประธานาธิบดีอุกนาวยังจะจัดการเจรจาแบบทวิภาคีกับท่านประธานาธิบดีทองลุนพบกับท่านนายกรัฐมนตรีสอนไซศรีพันดอนและเยี่ยมชมสภาแห่งชาติลาวการเยือนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างมิตรภาพระหว่างลาวและก็มองโกเลียที่ผ่านมาอย่างยาวนาน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์